สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน มิถุนายนนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอดูพลังงาน ภาพรวมของคุณก่อนนะคะ9ถ้วยนะคะ10ไม้ แล้วก็ไพ่ไฮโรแฟนนะคะ พลังงานภาพรวมนะคะ นกมองว่าในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็ มีคน เข้ามาชอบคุณเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ลักษณะของเพื่อนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามารายล้อมคุณเยอะนะคะ ชอบตัวตนของคุณ ชอบผลงานของคุณนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าคนรักนะคะ มีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ คุณมีโอกาสเข้ามาให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของงานโอกาสต่างๆนะคะ ไพ่10ไม้ขึ้นมาเนี่ย นกมองว่าตัวของชาวมังกรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีพลังนะ คุณมีพลัง คุณมีพลังนะ มีพลังที่จะแบบทำงานเนาะ มีไฟนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณไม่อ่อนแอ คุณทรงพลังในช่วงนี้ นะ มีความพร้อมนะคะ ที่จะปกป้องดูแลคนรักนะคะ งานที่ชอบงานที่รักนะคะ แล้วในช่วงนี้มองว่าคุณจะแบบ มีณเมตตาเนาะ มีณเมตตา มีเสน่ห์มหานิยมนะคะ คือช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวของ มังกรนะคะ มีเสน่ห์มหานิยมมากๆนะคะ ทั้งกับคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับพลังงานไพ่ใบนี้ แล้วก็เป็นที่รัก มีคำปรึกษาที่ดี มีคนสนับสนุนนะคะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ พลังงานก็ดีนะคะ เป็นที่รัก เป็นที่น่าเอ็นดูนะ โอเค งานอาจจะเยอะนะคะในช่วงนี้นะ เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำก็ได้นะ จะต้องดูแลปกป้องผู้อื่นนะคะ ลูกน้องนะคะ ถ้าเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็อาจจะต้องแบบ อยู่ในจุดที่ ให้การสนับสนุนผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ จะมี คนที่เขาให้ความเคารพนับถือคุณเนี่ยนะ เข้ามาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบบมีความน่าเชื่อถือนะคะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักเป็นยังไงชาวมังกรนะคะ คือนกมองว่าก็มีคนอยากจะเข้ามาเปิดใจคุณนะคะ นะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆโอกาสต่างๆนะคะเข้ามาให้เลือก2เหรียญเนี่ย คุณมีตัวเลือกเข้ามานะคะมีคนที่เข้ามาให้คุณเลือกแน่นอนนะคะไพ่2เหรียญนะมีคนเข้ามาชอบคุณหลงไหลคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณเป็นพลังงานไพ่9ถ้วยก็มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ตัวคุณนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ จุดที่คุณแบบดูดีมีเสน่ห์นะคะชิลกับชีวิตหรือว่าแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะคะนกมองว่าคุณผ่านมาเยอะนะหมายถึงว่า กว่าคุณจะเข้มแข็งขนาดนี้นะคะคุณก็เจออะไรมามากมายเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยก็จะมีคนเข้ามาแหละนะคนอยากจะ เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะนกมองว่าเป็นความรักที่ เขาสนใจคุณจริงๆนะคะมีความรู้สึกกับคุณจริงๆมีการเสนอมีการแบบอยากจะเข้าหานะคะชอบคุณจริงๆรู้สึกพิเศษกับคุณจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนกรู้สึกว่า จะมีโอกาสทางความรักเข้ามานะคะซึ่งคนคนนี้นะคะ น่าจะชอบคุณมากรู้สึกพิเศษกับคุณมากๆนะคะแต่ว่าตัวของ ชาวมังกรอาจจะระมัดระวังตัวเองอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาคุณก็อาจจะเคยเจ็บเคยพังกับความรักมามากมายนะคะ เป็นพลังงานชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะพฤษภธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ความรักที่จะเข้ามาในช่วงนี้เหมือนตัวคุณเองไม่ได้รีบนะคุณพร้อมนะคะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะให้เวลา ให้โอกาสตัวเองนะคะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คุณใจเย็นนะคุณนิ่งนะคะ เนี่ยคุณดูนะคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองคุณดูคุณเรียนรู้คนที่เข้ามานะคะ พลังงานชาวราศีกันนะมาดูซิ ความรักเป็นยังไง ในเรื่องของความรักเนี่ยอยากมีคน คือมีคนอยากจะมา ได้หัวใจคุณจริงๆนะคะพลังงานไพ่ใบนี้คือแบบ อยากได้รับความสนใจอยากให้คุณ สนใจนะคะหรือ ตอบรับ รักเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะ ไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษได้หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ ก็คือจะมีคนเข้ามาแหละที่แบบ เขาชอบคุณมาก อยากจะได้ความรู้สึกดีๆจากคุณ อยากให้คุณเนี่ยให้โอกาสอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งนกมองว่า คุณอยู่ในจุดที่เลือกได้แน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของคนไกลได้นะคะ เจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสาร ผ่านสังคม ผ่านงานเลี้ยงต่างๆนะคะ ผ่านเพื่อนเนี่ย ทำให้ได้เจอคนคนนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงอีก โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้นะ เป็นพลังงานของ เนื้อคู่ก็ได้ คนที่แบบ พัฒนาได้ในอนาคตอะ นกมองว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ โปรไฟล์ดีนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนฮอตคนหนึ่งเลยแหละนะคะ นะ คุณจะได้เจอคนถูกใจคนที่ใช่นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตลอดเลย คือไม่ได้ถูกใจ ชาวมังกรขนาดนั้น แต่ตอนนี้คุณจะได้เจอนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะ ถ้าคุณเปิดรับอะก็มีโอกาสได้พัฒนาแน่นอนนะคะ 9เหรียญนะคะ จะมีคนเข้ามาแบบดึงดูดความสนใจคุณ คนที่น่าสนใจ คนที่คุณอยากจะเรียนรู้นะคะ คุณจะได้เจอนะ คนเก่าๆมองว่าจะไม่แล้วนะ คุณจะไม่มองคนเก่าแล้วนะ คนเก่าๆนี่คุณไม่ได้คาดหวัง คุณออกมาแล้ว คุณถอยแล้วนะคะ นกมองว่าไม่ใช่พลังงานของคนเก่านะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนปัจจุบันที่คุณยัง กำลังคุยอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นคนใหม่ๆไปเลยที่จะเข้ามา ในอนาคตนี้นะคะ ซึ่งนกมองว่าคนเก่าคุณไปแล้วนะคะ คุณไม่มองแล้วนะคะคุณ move แล้วนะคะ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากที่จะ ให้โอกาสตัวเองแล้วนะคะ เนี่ย ตัวคุณเองก็เดินหน้าแล้วนะคะ ในเรื่องของ ความรักเก่าๆนะ นกมองว่าตัวคุณเดินหน้าแล้วนะ คุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ นักเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้นะคะ วิศวกรนะคะ คนที่รักสุขภาพนะ เป็น เป็นพ่อค้าก็ได้นะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสายสุขภาพนะคะดูจากไพ่ใบนี้เนาะมีความแตกต่างกันนะคนคนนี้จะเข้ามานะคะในช่วงนี้เราก็มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆนกบอกเลยนะคะคนเก่าๆไม่ใช่นะคะนกบอกเลยว่าไม่ใช่นะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้นะคะดึงดูดคุณมากคุณก็ดึงดูดเขามากเช่นกันนะคะพลังงานชาวกรกฎนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ประมาณนี้ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับดวงความรักของ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ Knight of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุมจะมีคนเข้ามาความรักของคุณนะคะ คุณกำลังจะเจอคนรักนะคะ รักที่ใช่รักที่ถูกใจความรักที่โรแมนติกนะคะความรักที่หวานหอมนะคนถูกใจคนที่ใช่กำลังจะเข้ามานะคะถ้าคุณมีคนคบคนคุยอยู่แล้วนกมองว่าความสัมพันธ์นี้กำลังจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะจะมีช่วงเวลาดีๆนะได้อยู่ด้วยกันได้เดินทางมาเจอกันนะคะคนคนนี้จะ action มากขึ้นนะจะพิสูจน์ตัวเองนะจะเข้าหาคุณนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ดูแบบอบอุ่นมั่นคงใจดีนะคะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ ดูอบอุ่นอ่อนโยนนะคะนะก็ประมาณนี้เนาะก็คือพลังงานของชาวมังกรเนี่ย กำลังจะได้เจอความรักที่ดีรักที่ใช่นะจะมีคนเข้ามาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะมีสถานะที่มันชัดเจนเนาะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็เนี่ยแหละนะพลังงานของคุณนะความรักของคุณกำลังจะแบบ คืบหน้านะแล้วก็เป็นความรักที่ ไม่ยอมแพ้นะคะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะในความสัมพันธ์นี้นะเขาคนนั้นเขาจะแบบ ทำเพื่อคุณทุกอย่างนะคะเขาจะไม่ปล่อยคุณไปนะไพ่สองถ้วยก็คือนี่แหละคุณทั้งคู่ใจตรงกันนะคะ โอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ